ส่งตำรวจ คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่คุณออกมาพูดถึงเรื่องนี้ทั้งที่ยังไม่ได้มีหมายอะไรไปเลย นะคลิปล่าสุดก็มีการยอมรับไปแล้วว่าพวกเราเข้าไปทำกินเข้าไปปลูก เนาะพวกเราเข้าไปทำกินเข้าไปปลูกแต่เราไม่ได้ทำนองว่าเราไม่ได้ตัดไม้เนี่ยเนี่ยขามันติดคุกแล้ว อย่าไหลไปเรื่อยนะอย่าไหลไปเรื่อย จริงๆผมสงสารผมเห็นใจถ้าผมเห็นคุณต้องไปติดคุกติดตารางถามว่าผมมีความสุขไหมผมไม่มีความสุขหรอก ถ้าคุณต้องไปติดคุกติดตารางนะในเรือนจำเนี่ยผมไม่ได้มีความสุขหรอก แต่เมื่อเช้าฟังสาวิตรีพูดเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความสงสารความเห็นใจเนี่ยมันต้องแยก แล้วก็จริงอย่างสาวิตรีก็พูด นะคนบางคนเนี่ยต้องไปเรียนรู้ประสบการณ์ด้วยตัวเองใช้ภาษาดอกไม้ก็แล้ว นะครับเห็นใจได้ครับพี่คนลึกลับ เห็นใจได้ครับเรามีมนุษยธรรมเรามีมโนธรรมเราเห็นใจได้แต่เราไม่สามารถช่วยอะไรได้ ความเมตตามีให้ได้ทุกคน นะแต่ต้องให้ความเมตตาถูกที่ถูกเวลาแค่นั้นเอง นะ ก็ผมบอกกับคุณว่าคุณเนี่ยกำลังเล่นกับคนที่เขามีความเชี่ยวชาญ นะคุณดูคนที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเก็บข้อมูลคุณอะนะผมเชื่อเลยคุณสะอื้นน้ำตาคุณสะอื้นแน่นอน นะคุณป้าที่ฝรั่งเศสเนี่ย นะเขาเก็บข้อมูลเนี่ยแน่นเปี้ย แล้วคนที่มันดำเนินการต่อก็เป็นนักนักวิชาการนักกฎหมายมืออาชีพ ที่รู้ว่าช่องทางนี้ต้องเดินอย่างไรต้องไปอย่างไร นะคุณจะสู้ ด้วยการมาเล่ามโนเล่ามโนไปเรื่อยมาสู้ด้วยการแก้ตัวแบบคุณคุณ นะครับ นะฮะไปไปพูดจาเลอะเทอะผูกผูกคอตัวเองคำพูดของคุณจะใช้ปักปำคุณในชั้นศาลผมก็พูดอยู่แล้ว จบข่าวครับตุย วันจันทร์นี้ตุยแน่นอนครับผมพูดได้เลยว่าตุย นะผมเป็นทนายความผมแค่ฟังฟังการไลฟ์สดของใครบางคนเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าตุยครับพี่น้องครับ เชื่อผมไหม ตุยครับ เดี๋ยวใส่น้ำหอมนิดนึง นะครับขอบคุณแม่สมรที่เยอรมันมากนะครับ ใช่ครับแม่สมรก็ส่งน้ำหอมมาให้นะครับน่ารักมาก นะเป็นแม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของผมนะครับแม่หมอนเนี่ย ส่งน้ำหอมมาให้นะครับให้ผมได้ใช้หอมมากนะครับหอมจริงๆนะครับเนี่ย อ้าวใส่กับข้าวไว้กู <laughs> เอาไม่เป็นไรหรอก นะเดี๋ยวนะ นะเนี่ยแม่หมอนก็ส่งมาให้ครับ ผมก็ได้ใช้ครับผมก็หอมดีกลิ่นผู้ชายนะครับ อ่ะมีใครคิดไหมว่าคนบางคนต้องได้รับบทเรียนอ่ะลองคิดลองตอบผมหน่อยสิมีใครคิดไหมครับว่าคนบางคนต้องได้รับบทเรียนแล้วมันจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด คดีของบุญชูเนี่ยหนักกว่าพัชรมนสามเท่านะครับ โคตรหนักกว่าสองเท่าสามเท่านะครับ ค่าประกันตัวค่าปรับจะหนักกว่านะครับ คนแบบนี้ไม่ต้องกระทืบซ้ำ นะคุณสาวชลบุรีสวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะพี่น้องเด้อ คืออยากให้หยุดแต่คุณก็ไม่หยุดเพราะคุณต้องการคอนเทนต์คุณต้องการออกมาปลอบใจตัวเองต้องการกำลังใจจาก เอฟ ซี สิ่งที่คุณพูดทั้งหมดเมื่อเช้าผมก็ไปฟัง ไม่มีอะไรเลยก็ไปแบบคุณคุณ สีหน้าแววตาเดินจิตใจพูดจาแบบล่องลอย นะครับคุณศิริตาสวัสดีครับ อย่าไปจมดินเลยนะอย่าให้ผุดอย่าโอ้โหตายละกูนะทำไมมีคนรักมึงเยอะจริงๆไอ้บุญชู ตัวตึงสวัสดีครับ พี่นาตาน้องนางสวัสดีครับเอื้อมพรสวัสดีครับกฤษณาสวัสดีครับ คือผมอยากจะบอกว่าเฮ้ย มันเข้าข้อไปหมดแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ นะคุณลิโป้สวัสดีครับคุณสวัสดิ์ด้วยนะคุณเชิดมันเข้าข้อไปหมดแล้วองค์ประกอบมันเสร็จแล้วภาพและเสียง เอช ดี ระบบ เอช ดี ก็บอกแล้วไงชัดเจนมองปุ๊บกูก็ชี้ได้ปั๊บเลยว่ามีใครอยู่ในกล้องในคลิปวิดีโอบ้างในภาพบ้างใน Facebook มีหนำซ้ำยังออกมาพูดจาไลฟ์สดเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้อีก คุณจะโกหกตำรวจยังไง คุณจะโกหกยังไงว่าเออผมไปรับจ้างตัดหญ้าครับเออพื้นที่นั้นไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ครับอ้าวจริงเหรอเอาดีๆนะวันที่ป่าไม้เขาไปตรวจพื้นที่เขาถ่ายภาพไปหมดแล้วนะมันตรงกับคลิปคุณนะต้นไม้ตอเดียวกันเลยค่ะ คนเราไม่ได้อย่าฝืนการยอมรับแบบพัชรมนเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ต่อลูกความมากกว่าประโยชน์ต่อคดีความมากกว่า แล้วการที่คุณลากครอบครัวคำว่าพวกเราเนี่ยคุณใช้คำว่าพวกเราเนี่ยคือครอบครัวนะ คุณจำคำพูดคุณไว้ด้วยนะคุณกำลังพาโคตรเง่าสักการะไปขึ้นเขียงด้วยกันทั้งหมด ทำไมไม่หยุด หยุดได้แล้วไปคุยเรื่องอื่นเอาอย่ามาคุยเรื่องนี้ นะคุยเรื่องนี้ยิ่งพูดยิ่งพันตัวยิ่งพูดยิ่งเหมือนกับเป็นการยอมรับยิ่งพูดยิ่งเป็นหลักฐาน โอ้พระเจ้าทนายประจำตระกูลไม่ได้ไม่ได้บอกมึงเหรอวะ กูพูดจริงๆผมนี่นะ ขำชิบหายเลยพอไปนั่งฟังโคตรขำเลย เอ๊ะอันนี้มันจะพูดแก้ตัวหรือมันจะพูดพาตัวเองไปเข้าคุกวะเนี่ย พี่วินิโป้บอกว่าอยากจะพินาศก็จัดให้มันคือคือทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงคือคนแจ้งความก็ไม่ใช่ผม ผมพยายามอธิบายฟังว่าเฮ้ยหยุดพูดซะไปให้การทีเดียวชั้นตำรวจจบ ไอ้นี่ไอ้เหมียวก็ไม่ได้บอกมาดามเหมียวก็ไม่ได้บอกยังไง ฮะมาดามเหมียวอะนะนะมาเตอร์เหมียวมึงยังไม่ได้บอกเหรอว่าให้หยุดพูดหุบปากซะลูก ลูกยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่เมื่อวานนี้ผมเล่าเรื่องของน้องชมพู่นี่สะเทือนใจกันไปหลายคนเนี่ย ผมเห็นว่ามีคนมาคอมเมนต์บอกว่าน้ำตานี่ไหลพรากเลยนะแม้แต่พี่อะไรอ่ะ เขาบอกน้ำตาไหลเลย จิติมาบอกน้ำตานี่ไหลเลยฟังทนายพูดน้ำตาไหลเลย มันเรื่องจริงทุกท่าน เด็กน้อยๆคนหนึ่งถูกกระทำย่ำยีจนเสียชีวิตเนี่ย ไอ้คนทำก็สารเลวชัดชั่ว อ่ะผมพูดผิดไหมครับไอ้คนทำเด็กสารเลวชัดชั่ว ถูกไหม แล้วคนที่เป็นญาติเนี่ยยังมาย่ำยีอีกเนี่ยชั่วกว่าไหมทุกท่านครับ ยีอีกเนี่ยชั่วกว่าไหมทุกท่านครับ นะคุณหมอว่าสวัสดีครับ คนเป็นญาติของเด็กที่เสียชีวิตแทน